สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูความแตกต่างระหว่าง have been กับ have gone นะคะ Have been เนี่ยก็คือเคยไปจุดๆๆมาแล้วนะคะ นั่นก็คือไปแล้วแล้วก็กลับมาแล้วนั่นเอง เช่น ไปห้างสรรพสินค้ามาแล้ว แล้วก็กลับมาแล้ว หรือว่าไปต่างประเทศมาแล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยแล้วนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ Where have you been? คุณไปไหนมานะคะ อันนี้ก็คือผู้หญิงเนี่ยเขาถามผู้ชายว่าไปไหนมา ตอนที่เขาถามคือเขาต้องอยู่บ้านหรืออยู่ที่เดียวกันแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือไปมาแล้วแล้วกลับมาแล้วนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ I've been to Japan. I've been to Japan. อันนี้ก็คือฉันได้ไปญี่ปุ่นมาแล้วนะคะ ไปญี่ปุ่นมาแล้วแล้วก็กลับประเทศตัวเองมาแล้ว กลับประเทศไทยมาแล้วอย่างนี้นะคะ นั่นก็คือไปมาแล้วกลับมาแล้ว ทีนี้มาดู have gone นะคะ have gone เนี่ยก็คือไปที่จุดๆๆแล้ว ไปแล้วแต่ยังไม่กลับนะคะ He อันนี้คือ apostrophe s ใช่ไหมคะ มันย่อมาจาก has ทำไม he ใช้ have ไม่ได้ เพราะว่า he เป็น subject ที่เป็นเอกพจน์นะคะ he she it เนี่ยเราต้องใช้กับ has นะคะ อันนี้ก็จะเป็น he's gone นะคะ หรือว่า he has gone ก็ได้นะคะ He's gone เขาไปแล้ว นั่นก็คือเขาไปแล้ว แต่ยังไม่กลับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกลับหรือเปล่านะ อันนี้คือแบบเป็น feel เหมือนแบบอกหักอะเหมือนแบบเขาจากไปแล้วอย่างเงี้ย คือเขาแบบเขาทิ้งฉันไปแล้ว แต่ว่ากลับมาหรือไม่กลับมาคืออีกเรื่อง คือไปแต่ยังไม่กลับอย่างนี้นะคะ แต่มีวงเล็บคำว่าแต่ยังก็คือไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือให้ตัวละครนี้ลุ้นเองนะคะอ่ะ อันนี้เหมือนกันค่ะ apostrophe s อันนี้จะเป็น has นะคะ เพราะว่า subject คือ Lynn Lynn ก็คือ subject เอกพจน์นะคะ he she it subject เอกพจน์เนี่ยจะเป็น has ส่วน I you we they หรือว่า subject ที่เป็นพหูพจน์จะเป็น have นะคะ Lynn's gone to the mall. ลินได้ไปห้างสรรพสินค้านะคะ อันนี้ก็คือไปแล้วแต่ยังไม่กลับนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะช้อปปิ้งอยู่ยังไม่ได้กลับบ้านอย่างนี้นะคะอ่ะ มาทำ quiz เล็กๆกันนะคะ Philip isn't at home. He จุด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  <laughs> จุดเยอะมาก to the park นะคะ อันนี้ตอบอะไรดี Philip isn't at home ก็คือ Philip ไม่อยู่บ้านตอนนี้ใช่ไหม แสดงว่าเราต้องใช้อันที่ไปแต่ยังไม่กลับนะคะ ก็ต้องเป็น he has ใช่ไหมคะ เพราะว่า he คือ subject เอกพจน์นะคะ He has gone นะคะ gone ก็คือไป แต่ยังไม่กลับนะคะ He has gone to the park. ฟิลิปไม่อยู่บ้าน เขาไปที่สวนสาธารณะนะคะ ทีนี้มาดู quiz อันนี้นะคะ เราเจอ you เราต้องใช้ has หรือ have ใช้เป็น have นะคะ เพราะว่า you เนี่ยเป็นพหูพจน์นะคะ เราก็จะใช้เป็น been หรือว่า gone ดี Have you ever been to England หรือว่า Have you ever gone to England นะคะ ถ้าเป็น been เนี่ยก็คือไปมาแล้วแล้วก็กลับมาแล้ว ส่วน gone ก็คือไปมาแล้วแต่ยังไม่กลับใช่ไหมคะ เราลองคิดอย่างนี้ A คุยกับ B อยู่ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือว่าทางโทรศัพท์ แสดงว่าเราต้องใช้อะไรเอ่ย ต้องใช้เป็น been นะคะ นั่นก็คือคุณเคยไปอังกฤษมาไหมนะคะ ก็ใช้เป็น been เพราะว่าเขาไปมาแล้วแล้วก็กลับมาแล้ว หรือเราอาจจะไม่ชัวร์ว่าเขาเคยไปไหม เป็นการเหมือนแบบถามเขาว่าเออเคยไปไหมนะคะเราก็เลยต้องใช้ been นะคะ เพราะถ้า gone เนี่ยคือเขาไปแล้วแต่ยังไม่กลับนะคะสำหรับอันนี้ก็เลยต้องใช้เป็น been แทนนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ